ดวงโดยรวมวันที่ 5 มกราคม 2568 ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคม 2568 พบว่าเป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังงานบวก และโอกาสดีๆมากมายดาวจรให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูด มีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนทำให้การงานและการเงินราบรื่นก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การงานมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบในตำแหน่งใหม่ ซึ่งจะนำมาซึ่งความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างมาก ควรใช้โอกาสนี้แสดงความสามารถให้เต็มที่ การเงินมีโชคลาภเข้ามาโดยไม่คาดคิดอาจจะเป็นเงินโบนัสรางวัลหรือการลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีแต่ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยควรเก็บออมไว้บ้างเพื่อใช้ในยามฉุกเฉิน ความรักราบรื่นเป็นอย่างดีคนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมั่นคงคนโสดมีเกณฑ์พบรักใหม่แต่ควรเปิดใจให้กว้างและเรียนรู้ที่จะเข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรดูแลเรื่องการพักผ่อน ให้เพียงพอและออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ สีมงคล สีทอง เสริมสร้างความสำเร็จความมุ่งหวังให้เป็นจริงและโอกาสอันดี สีม่วง เสริมพลังอำนาจบารมีวาสนาคนเคารพยำเกรง สีแดง เสริมความมั่นใจและดึงดูดโชคลาภ เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญ การทำบุญจะช่วยเสริมสร้างบารมีและดวงชะตาให้ดีขึ้น สวดมนต์ การสวดมนต์จะช่วยให้จิตใจสงบและมีความสุข ไหว้พระ การไหว้พระจะช่วยให้ชีวิตมีความสุขและเจริญรุ่งเรือง สวมใส่เครื่องรางของขลัง การสวมใส่เครื่องรางของขลังที่เป็นมงคล จะช่วยปกป้องคุ้มครองและเสริมดวงชะตา คำแนะนำเพิ่มเติม อย่าลืมใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจ แม้ว่าดวงชะตาจะบอกว่าเป็นช่วงที่ดีแต่ก็ควรใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจทุกเรื่อง อย่าประมาทและดูแลสุขภาพให้ดี แม้ว่าดวงชะตาจะดีแต่ก็ไม่ควรประมาทเรื่องสุขภาพ ควรดูแลสุขภาพให้ดีอยู่เสมอ ทำความดี การทำความดีจะนำมาซึ่งผลดีในที่สุด สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันจันทร์วันที่ 5 มกราคม 2568 นั้น ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างสดใส มีโอกาสดีๆเข้ามาให้ได้คว้า โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและความรัก การงานมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถแต่ก็จะได้รับความสำเร็จอย่างน่าพอใจ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะโดดเด่น ทำให้ได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชา การเงินคล่องตัวดีมีโอกาสได้ลาภจากการลงทุน หรือได้รับเงินพิเศษเข้ามาแต่ก็ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรักราบรื่นคนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้น คนโสดมีเกณฑ์พบรักใหม่ แต่ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้าง สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องของระบบทางเดินอาหารและพักผ่อนให้เพียงพอ สีมงคล สีฟ้า เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ช่วยให้เกิดสมาธิในการทำงาน สีขาว เสริมความบริสุทธิ์ใจ และช่วยให้การตัดสินใจเป็นไปในทางที่ดี สีเขียว เสริมสร้างความเจริญก้าวหน้าและโชคลาภ เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญกับเด็กจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ ปลูกต้นไม้ช่วยเสริมสร้างพลังงานบวกและความเจริญก้าวหน้า สวดมนต์ไหว้พระช่วยให้จิตใจสงบและเสริมสร้างกำลังใจ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวัน อังคารวันที่ 5 มกราคม 2568 นั้น ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างมีสีสัน และน่าสนใจมีทั้งโอกาสดีๆเข้ามาและอาจต้องเผชิญกับอุปสรรคบ้างเล็กน้อย แต่ด้วยความมุ่งมั่น และพยายามของคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ การงานมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถแต่ก็จะได้รับความสำเร็จอย่างน่าพอใจความมั่นใจ และความกล้าหาญของคุณจะส่งผลดีต่อการทำงานเป็นทีม การเงินค่อนข้างคล่องตัวมีโอกาสได้ลาภจากการลงทุน หรือได้รับเงินพิเศษเข้ามาแต่ก็ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรักค่อนข้างผันผวน อาจมีเรื่องให้ต้องทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักบ้างเล็กน้อย แต่หากทั้งคู่สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ความสัมพันธ์ ก็จะราบรื่นมากขึ้น คนโสดมีเกณฑ์พบรักใหม่ แต่ควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กน้อย และควรออกกำลังกายสม่ำเสมอ สีมงคล สีแดง เสริมสร้างความมั่นใจและดึงดูดโชคลาภ สีส้ม เสริมสร้างพลังงานและความกระตือรือร้น สีเหลือง เสริมสร้างสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญกับสัตว์จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ ออกกำลังกายเป็นประจำ ช่วยเสริมสร้างสุขภาพและความแข็งแรง สวดมนต์ไหว้พระช่วยให้จิตใจสงบและเสริมสร้างกำลังใจ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันพุธที่ 5 มกราคม 2568 นั้น ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างสดใส มีโอกาสดีๆเข้ามาให้ได้คว้า โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและความคิดสร้างสรรค์ การงานมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถแต่ก็จะได้รับความสำเร็จอย่างน่าพอใจ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะโดดเด่น ทำให้ได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชา การเงินคล่องตัวดีมีโอกาสได้ลาภจากการลงทุน หรือได้รับเงินพิเศษเข้ามาแต่ก็ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรักราบรื่นคนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้น คนโสดมีเกณฑ์พบรักใหม่ แต่ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้าง สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องของระบบทางเดินหายใจและพักผ่อนให้เพียงพอ สีมงคล สีเขียว เสริมสร้างความเจริญก้าวหน้าและโชคลาภ สีฟ้า เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ช่วยให้เกิดสมาธิในการทำงาน สีขาว เสริมความบริสุทธิ์ใจ และช่วยให้การตัดสินใจเป็นไปในทางที่ดี เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญกับผู้ป่วยจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของสุขภาพ ปลูกต้นไม้ช่วยเสริมสร้างพลังงานบวกและความเจริญก้าวหน้า สวดมนต์ไหว้พระช่วยให้จิตใจสงบและเสริมสร้างกำลังใจ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีที่ 5 มกราคม 2568 นั้น ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างสดใส มีโอกาสดีๆเข้ามาให้ได้คว้า โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงิน การงานมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถแต่ก็จะได้รับความสำเร็จอย่างน่าพอใจ ความรู้ความสามารถของคุณจะโดดเด่น ทำให้ได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชา การเงินคล่องตัวดีมีโอกาสได้ลาภจากการลงทุน หรือได้รับเงินพิเศษเข้ามาแต่ก็ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรักราบรื่นคนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้น คนโสดมีเกณฑ์พบรักใหม่ แต่ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้าง สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องของระบบทางเดินอาหารและพักผ่อนให้เพียงพอ สีมงคล สีเหลือง เสริมสร้างสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ สีส้ม เสริมสร้างพลังงานและความกระตือรือร้น สีม่วง เสริมพลังอำนาจบารมีวาสนาคนเคารพยำเกรง เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญกับพระสงฆ์จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของการงานและความเจริญก้าวหน้า สวดมนต์ช่วยให้จิตใจสงบและเสริมสร้างกำลังใจ ไหว้พระช่วยให้ชีวิตมีความสุขและเจริญรุ่งเรือง คำแนะนำเพิ่มเติม อย่าลืมใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจ แม้ว่าดวงชะตาจะบอกว่าเป็นช่วงที่ดีแต่ก็ควรใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจทุกเรื่อง อย่าประมาทและดูแลสุขภาพให้ดี แม้ว่าดวงชะตาจะดีแต่ก็ไม่ควรประมาทเรื่องสุขภาพ ควรดูแลสุขภาพให้ดีอยู่เสมอ ทำความดี การทำความดีจะนำมาซึ่งผลดีในที่สุด หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันศุกร์ที่ 5 มกราคม 2568 นั้น ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างสดใส มีเสน่ห์ดึงดูด มีโอกาสดีๆเข้ามาให้ได้คว้า โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก และการเข้าสังคม การงานค่อนข้างราบรื่นมีโอกาสได้แสดงความสามารถ และได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาแต่ควรระวังเรื่องของการทำงานหนักเกินไปจนทำให้สุขภาพเสีย การเงินคล่องตัวดีมีโอกาสได้ลาภจากการลงทุน หรือได้รับเงินพิเศษเข้ามาแต่ก็ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรักราบรื่นคนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้น คนโสดมีเกณฑ์พบรักใหม่ และความรักครั้งนี้จะเป็นไปอย่างสวยงาม สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องของระบบประสาทและพักผ่อนให้เพียงพอ สีมงคล สีชมพู เสริมสร้างความรักและความโรแมนติก สีม่วง เสริมพลังอำนาจบารมีวาสนาคนเคารพยำเกรง สีขาว เสริมความบริสุทธิ์ใจ และช่วยให้การตัดสินใจเป็นไปในทางที่ดี เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญกับผู้สูงอายุจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ เลี้ยงสัตว์ช่วยเสริมสร้างความรักและความเมตตา สวดมนต์ไหว้พระช่วยให้จิตใจสงบและเสริมสร้างกำลังใจ คำแนะนำเพิ่มเติม อย่าลืมใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจ แม้ว่าดวงชะตาจะบอกว่าเป็นช่วงที่ดีแต่ก็ควรใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจทุกเรื่อง อย่าประมาทและดูแลสุขภาพให้ดี แม้ว่าดวงชะตาจะดีแต่ก็ไม่ควรประมาทเรื่องสุขภาพ ควรดูแลสุขภาพให้ดีอยู่เสมอ ทำความดี การทำความดีจะนำมาซึ่งผลดีในที่สุด หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันเสาร์ที่ 5 มกราคม 2568 นั้น ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างสดใส มีโอกาสดีๆเข้ามาให้ได้คว้า โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินและความมั่นคง การงานค่อนข้างราบรื่นมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถและความอดทนของคุณจะนำพาไปสู่ความสำเร็จ การเงินคล่องตัวดีมีโอกาสได้ลาภจากการลงทุน หรือได้รับเงินพิเศษเข้ามาการวางแผนการเงินที่ดีจะช่วยให้คุณมั่นคงในระยะยาว ความรักราบรื่นคนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้น คนโสดมีเกณฑ์พบรักใหม่ และความรักครั้งนี้จะเป็นไปอย่างมั่นคง สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องของระบบกระดูกและข้อต่อและควรออกกำลังกายสม่ำเสมอ สีมงคล สีดำ เสริมสร้างพลังอำนาจและความมั่นคง สีเทาเข้ม เสริมอำนาจบารมีความมั่นคงและความสำเร็จในการงาน สีน้ำตาล เสริมสร้างความอดทนและความแข็งแกร่ง เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญกับผู้สูงอายุจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความมั่นคงและความเจริญก้าวหน้า สวดมนต์ช่วยให้จิตใจสงบและเสริมสร้างกำลังใจ ไหว้พระช่วยให้ชีวิตมีความสุขและเจริญรุ่งเรือง หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร